สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้มีงานให้ทำอีกแล้วนะคะ เป็นงานอะไรนั้นเราไปรับชม บรรยากาศได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ นี่ ดอกดินนะคะ หนูจะเอามา ตำแล้วหนูก็จะไปคั้นน้ำ เอาน้ำมันมาเก็บรักษาไว้นะ จะลองทำตามขั้นตอนที่ ทดลองกันมาหลายๆบ้านนะคะ แล้วก็มาลุยกันเลยค่ะ และแล้วหลังจากที่ตำเสร็จแล้วนะคะ นี่ที่ได้นะคะจากเมื่อกี้เนาะ ก็เอามาใส่กับน้ำที่เรา จะเอาไว้ ไปแช่ข้าวนะคะ นี่ ใส่น้ำเยอะๆแล้วเราก็ คั้นนะคะใส่ถุงมือด้วยนะคะจะทำให้มือเราดำนะนี่เห็นไหม <laughs> เราคั้นคั้นคั้นเอาน้ำ ให้ได้มากที่สุดนะเราพยายามคั้นเอาน้ำจาก ดอกดินนะคะ เราไปทำการกันเลย เสร็จแล้วนะคะจากการที่ไป คั้นน้ำดอกดินนะคะกรองน้ำดอกดินให้เรียบร้อยแล้ว นี่ถือว่าหนูใส่น้ำเยอะนะ หนูใส่น้ำเยอะแล้วก็ ปริมาณดอกมันน้อยนะก็เลยจะได้น้ำอยู่ประมาณนี้สีนี้นะคะ ถ้าว่า หนูกะไม่ถูกเนาะ ไม่เป็นไรความผิดพลาดของหนูนะคะ นี่คือ น้ำดอกดินกรองแล้วเรียบร้อยแล้วได้แต่น้ำมานะคะหนูจะเอามา ใส่ขวด อัดช่องฟิตนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ ไปตรงนี้เลย จะเอาใส่ขวดน้ำขวดอะไรก็ได้ ใครที่มีขวดใหญ่ก็ใส่ขวดใหญ่ไปเลยนะคะ แต่หนูมีประมาณนี้นะ ใส่ขวด ว้าว นี่คือน้ำที่จะเอาแช่ข้าวเหนียวนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ทำไว้ กรอกไปเรื่อยๆ กรอกจนกว่า จะหมดขวดจะหมด หม้อเนาะ แล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้ เก็บไว้ได้นาน ก็ ลองผิดลองถูกทดลองกันดูนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเก็บไว้ในช่องฟรีซไว้ได้นานแค่ไหนนะ กรอกใส่ขวดเสร็จแล้วนะคะ นี่จะได้นี่นะคะ แล้วก็ นี่ก็คือ น้ำที่กรอกแล้วเหลือนะคะ ก็ จะเอาไว้แช่ตอนเย็นนี้อีกนะคะ เก็บไว้แช่ตอนเย็นนี้นะคะ นี่ที่เหลือ ส่วนนี้ก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ว้าว ตอนนี้ก็รอ เดี๋ยวจบคลิปนี้หนูจะเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ